ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ນ້ຳຢານາງ ມາເຮັດແກງໜໍ່ໄມ້ມື້ແລງ ເຂົ້າເຈົ້າ ເຫັດ ມີໝາກບວບນຳ. ຜັກເນົ່າ. ໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ ເຮົາຊິມາປອກໜໍ່ໄມ້ແກງນຳ ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ. ລູກຊາຍກໍນອນ ຖ້າບໍ່ນອນກໍກວນແລ້ວ. ໜໍ່ລ້ຽງນ້ອງນີ້ ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນໜໍ່ທຳມະຊາດ. ທຸບໆ ແກງເລີຍແບບນີ້ ໜໍ່ນ້ອຍໆ. ເຄີຍມາ ໄກ່ມາແລ້ວ. ໂທຫາແຫຼະ ໂທຫາອ້ອຍ ໃຫ້ວ່າໄກ່ໂທຫາ ໂທບອກມັນມາເລີຍ ເປັນເຮືອນເປັນຊານ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ມັນບໍ່ໄດ້ມີວຽກ ຢູ່ເຮືອນແມ່ຍ່າ. ໜໍ່ໄມ້ ເອາະແກງມື້ແລງ ແກງຊຸມກັນຫຼາຍຄົນເອື້ອຍນ້ອງເນາະ.
ซื้อหน่อไม้โลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่ง
มา มา
โลหนึ่ง 35,000 กีบ
เมื่อละ
ไปแล้ว
เขารถตู้มา
จ้า นั่นสิมากินข้าวนำตู้ จากผู้ไทยเนี่ย
มันเขาจะว่า
เขาเจ้า ซื้อปลาเด้อ ปลาดุกมาใส่
สิออกเมือ
ออกเมือละ แซ่บบ่แกงไม้แกงนี่
แซ่บ อร่อย
อร่อย ไก่ทองพี่น้อง
สวัสดีจ้า หัวยุ่ง
ไก่ทองเห็นแต่ตอนยังน้อยๆ พี่น้อง ตอนนี้เป็นสาวละ
ไก่น้อยไข่ที่มัน
ฮัลโหล
สารจีโต
มื้ออื่นบ่มาไก่
บ่ได้มา
ไม่มา เออ
โอ้ย ก็บ่ฮู้นำเจ้าเลย โอ้ย เจ็บหัวมันเนี่ย เจ็บขมับเนี่ย
ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้
นี่น่ะเละยา
เห็นแล้วบ่ ยาปลาร้าค่ะ
มะขามเอาไป ขลามเอาไป
ปอกหน่อไม้ ปอกหน่อไม้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มแล้ว เราจะมาซ่อมเครื่องเฮ็ดแกงเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำมันปัก หาเครื่องแกง หาเครื่องแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดนำ เห็ดเข็มใหญ่ มันเป็นจั่งใดเห็ดเข็มใหญ่ ยังบ่ได้เคยกินพี่น้องเอ้ย แซ่บคือเห็ดเข็มน้อยอยู่บ่ ตัดยาวพุ้นเนาะ ตัดสั้นๆ ยาวหลายก็กินยาก ทำเครื่องแกงหน่อไม้ ผักหวานนี่พี่น้อง ผักหวานบ้านได้นี่ ถุงมัน ใส่ผักหวานอีกแกงหน่อไม้ แซ่บ ใส่หลายอย่าง แซ่บเด้พี่น้อง เขาเก็บมาแต่ภูได้พี่น้อง ผักหวานป่านะ หวานธรรมชาติบ้านเฮา ซื้อเอา สิแกงใส่ไข่มดแดงนำนี่ค่ะ แกงหน่อไม้นี่ ยังต้มอยู่นี่ ต้มอยู่ ต้มหน่อไม้อยู่พี่น้อง ซีมมาก่อน จืดหรือยัง ยังฮ้อน มันขมเลย ต้มไปก่อน ต้มมันจืดๆ พอมันจะจืดแล้วค่ะค่อยแกงมันบัดนี้ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนำ ตี้ใส่มดแดง พุดเลยนะพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดลงไปแล้ว ใส่หมากบวบไปนี่
ลงมา
มักโม่บ่หน่วยน้อยหน่วย 15 หน่วยใหญ่หน่วย 20 ใส่หมากบวบลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ปลาแดกมาเลยพี่น้อง ใส่ปลาแดกแกงหน่อไม้
น้ำมันปวดใจ น้ำที่ปวดใจ
เขาจะไปเข้าที่เทื่อนึงก่อนนะ จะฮู้ว่าได้บ่ได้เลย
ลงก่อน พุงนี่ พุงนี่ พุงนี่
ใส่ปลาแดกหลายๆ มันจักแซ่บแกงหน่อไม้ ใส่ปลาแดกแล้วใส่ผักหวานเด้อพี่น้อง บาดนี้ มีผักหวานนำเด้ แกงหน่อไม้ ใส่หมากเผ็ด ใส่หมากเผ็ดร้อนนำพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่ผักเน่านำเนี่ย ให้เผยขี่รถถีบไฟฟ้ามา ปลาสิเปื่อยเลย นี่ ให้ผักเน่ามันสุกก่อน หอม
ยุงเยอะจังเลย
มันจาง ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันเค็มซะแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายคือไข่มดแดง แกงหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินหลายคน
อันนี้ อันนี้ส้น
ซุ่มแซวกัน
สมองมันจะตี
หน้าดำน่ะ ได้
มีลูกหลานมาแล้วก็
<laughs> หวาน
52 บาทนี่
ใส่ไข่มดแดง ให้มันพดจักหน่อยแล้วเราก็ปรุงบัดนี้ ซีมก่อน
ดวงดีเขาพี่นะ เขาพี่ เขาพี่นะนับหมื่น 52 บาท
แซ่บไปเนาะ คลิปนี้ก็ลาก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวต้อยคนเดิม ลากันด้วยแกงหน่อไม้ ขอโตไปกินข้าวแซ่บๆ